คุณผู้ชมฮะ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าลูกรักนะคุณผู้ชมของวันพีชฮะ อันนี้บอกก่อนเลยความเข้าใจผิดของคนดูนะ ส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าลูฟี่นะฮะคือลูกรักนะลูกรัก จี เอ็ม ลูกรักคนเขียนเรื่องนี้ก็คืออาจารย์โอดะถูกไหมแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ฮะ ลูฟี่ไม่ใช่ลูกรักนะ ลูกรักจริงๆก็คือ บากี้ฮะคุณ โอเค ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ Aun Eat นะวันนี้เราอยู่กันใน bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชม วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนะฮะตัวละครลูกรักนะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงวันพีชแล้วเราจะไม่พูดถึงนางก็ไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่าเพราะว่าอะไรฮะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีความอย่างว่าสูงมากนะกับตัวนี้แม่งเอ่ยคือตัวบากี้ตัวนี้นะคุณผู้ชมแทนตัวนี้นั่นเองโจรสลัดเจ็ดเทพโจรสลัดบากี้นะคุณผู้ชม ตัวละครตัวนี้ คือลูกรักจริงๆ ลูกรักแบบอีดอกลูกรักมากนะฮะอารมณ์ว่าแบบเอ้ยลูฟี่หรือกลุ่มหมวกฟางก็แค่แบบเออเป็นตัวละครหลักที่จะเอาเอามามาเรียกเรตติ้งอะไรอย่างงี้แต่ลูกรักจริงๆแล้วคือบากี้อะไรอย่างเงี้ย แม่งเอ้ย โคตรโคตรเกินโคตรเกินไปนะฮะแล้วก็ลูฟี่หรือว่ากลุ่มหมวกฟางได้ยินนี่น้ำตาแตกแน่ๆเลยแม่งเอ้ยนะฮะโอเค ก็ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็นตัวละครที่ล่าสุดนี้นะฮะได้แบบมีกระแสถึงตัวนี้มากๆเลยนะแบบอยู่ดีตัวนี้ก็คือ ไม่รู้จะพูดยังไงอะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเราเรามารีวิวตัวน้องก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม ตัวบากี้นะคุณผู้ชมในเกมนี้ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่ตัวละครที่แบบมี skill passive ค่อนข้างดีนะฮะ skill ติดตัวค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะเรามาดูกันที่ skill ที่หนึ่งกันดีกว่านะคุณผู้ชม ปืนคู่แยกส่วนนะคุณผู้ชม skill นี้นะฮะสร้างความเสียหายในระยะไกลนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็นะฮะนี่พลังโจมตีนะฮะสามร้อยสามสิบนะฮะต่อเนื่องสูงสุดสองครั้งนะความเร็วลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะต่อเนื่องสองครั้งเหมือนกันนะระยะเวลาของผลนะฮะยี่สิบวิถือว่านานมากๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ cooldown สั้นมากเพียงแค่ยี่สิบสามวินั่นเองนะเอาจริงตัวละครตัวนี้ skill อาจจะแบบไม่ได้หวือหวานะคุณผู้ชมแต่ skill passive อะ skill ติดตัวมันอะคุณสมบัติอะค่อนข้างโคตรโคตรโกงนะฮะ โอเคเรามาพูดกันที่ skill ที่สองนะพุ่งชนกลางอากาศนั่นเอง skill นี้ก็เป็น skill แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงคุณผู้ชม <laughs> ตามชื่อเลยฮะคือ skill พุ่งชน แบบดับพุ่งชนเลยนะคุณผู้ชมโอเค skill นี้นะมีพลังโจมตีสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคุณผู้ชมโจมตีนะฮะต่อเนื่องนะคุณผู้ชมสิบครั้งนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ cooldown เพียงแค่สามสิบเอ็ดวินาทีเท่านั้นเองนะฮะเนาะดู skill ของนางแล้วแบบเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ความจริงแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นนะคุณผู้ชม อาบูโจมตีนะคุณผู้ชมก็คือเพิ่มพลังของเพื่อนร่วมทีมนั่นเองต่อไป นี่คุณผู้ชม <laughs> คุณสมบัติโอ้ my god ยาวแบบ อันเพิ่งเคยเห็นตัวละครที่แบบมีคุณสมบัติยาวขนาดเนี้ยที่ไม่ใช่ตัวละครระดับ อี เอ็กซ์ อะคุณผู้ชม <laughs> อีบากี้มึงมาแบบเหนือเมฆมากนะมึงอะโอเคนะคุณผู้ชมคุณสมบัติตัวละครนะฮะความเสียหายที่ได้รับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม คุณสมบัติที่หนึ่งนะฮะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูในเขตสมบัติของศัตรูนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดเขตพิเศษภายใน สิบ วินาทีเมื่อสร้างความเสียหาย หก ครั้งให้แก่ศัตรูในช่วง สิบ วินาทีนะฮะพวกเดียวกันรวมถึงตัวเองเพื่อเข้าเขตพิเศษนี้แล้วนะฮะพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิไม่แสดงผลซ้ำแล้วก็มีฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย โคตรดี จริงๆโคตรโคตรแบบโคตรของโคตรดี เออไอที่แบบคือคุณผู้ชมน่าจะเคยต่อสู้หรือว่าน่าจะเคยเล่นอ่ะเผื่อคนที่ไม่เคยเล่นเลยนะคือ skill เนี้ยแบบพอมาโจมตีเอ้ยบากี้อ่ะมันโจมตีใช่ป่ะคุณผู้ชมมันก็จะสร้างเขตพิเศษออกมาซึ่งแบบ มันไม่ได้มีผลดีแค่ตัวบากี้เว้ยมันมีผลดีต่อตัวทีมด้วยนะฮะเออตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้างเนี่ยมันโกงตรงนี้แหละคุณผู้ชมโอเคนะคุณสมบัติที่สองนะความเสียหายที่ได้รับนะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะย่นเวลา cooldown skill ที่สองเร็วขึ้นนะคือ skill พุ่งชนนะคุณผู้ชม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อทีมตัวเองครองสมบัติได้มากกว่าทีมของศัตรูไอ้เหี้ยโคตรโกงความเสียหายที่ได้รับนะด้วย critical เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมสร้างความเสียหายนะฮะอันนี้คือ boost คุณสมบัตินะคุณผู้ชมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสี่ดาว สาย Attacker เหรียญสีน้ำเงินนะคุณผู้ชมนะ เห็นถึงความ โกงนิดนึงไหม แต่ <laughs> ตัวละครตัวนี้เอาจริงๆปัจจุบันนี้มันก็ไม่ค่อยมีใครเล่นนะคุณผู้ชมไม่ค่อยแพร่หลายแล้วเท่าเมื่อก่อนตอนที่ ตัวบากี้ออกมามันมีแบบเขาเรียกอะไรอะช่วง เวลาของบากี้ด้วยนะคือแบบมีคนเล่นบากี้เยอะมากแล้วโหดมากนะฮะ อย่างว่าคุณผู้ชมมันไม่ได้ทำให้แต่ตัวบากี้โหดนะฮะคือเพื่อนร่วมทีมก็โหดไปด้วยคุณผู้ชมถ้าสมมติต่อสู้กันเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ยเพราะว่า skill passive ของมันกว้างจริงๆนะฮะคุณผู้ชมโอเคนะคุณผู้ชมอาจจะเอา runner ไปคนหนึ่งการตายนะการกันทีมเราแพ้นะคุณผู้ชมแล้วก็เอาบากี้ไปด้วยนะฮะแต่เราจะเล่นบากี้เป็นหลักนะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็คุณผู้ชมนะที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะฮะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกด subscribe กดคอมเมนต์ได้นะอยากให้รีวิวตัวอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรนะคอมเมนต์ได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ไปกันเลยมาแล้วนะคุณผู้ชมเกาะชาบอนดี้นั่นเองนะฮะโอเค เลือกบากี้ลงไปก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมมา คุณผู้ชม อาจจะบอกว่าหลังจากนี้นะฮะหลังจากเนี่ยอีกเหลืออีกไม่กี่นาทีไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมที่แบบคลิปนี้จะจบนะคุณผู้ชมเออจะมีการ spoil เนื้อหาเล็กน้อยของวันพีชนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น นะฮะเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะฮะ <laughs> โอเคโอ้โหแล้วฝั่งศัตรูแม่ง มีแต่สีเขียวแล้วเราเอาสีน้ำเงินมาเอาตายไหมเนี่ยบากี้ใจเย็นเถอะโอเคคุณผู้ชมอย่างที่อ่านบอกไว้ต้นคลิปนะว่าช่วงเนี้ยบากี้แม่งมัน มันมีความอีหยังวะสูงมากในตัวของเขานะฮะคุณผู้ชมก็คือคือคุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าแบบอ่าหมวกฟางอ่ะคือตัวลูฟี่อ่ะแล้วก็มีลูฟี่มีคิดนะฮะยุทธัสคิดแล้วก็มีลอนะฮะทาฟังก้าลอคือสามตัวเนี้ยสามารถล้มสี่จักรพรรดิไคโดแล้วก็บิ๊กมัมได้นะฮะทำให้สองตัวละครเนี้ย ถูกแบบ อ่ารัฐบาลอ่ะมองว่าสองตัวละครเนี้ยแบบมัน เขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมมันเหมือนจะโดนขั้วอำนาจใหม่ล้มล้างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอ่าระบบโอ้โหกูตายเลย ระบบสี่จักรพรรดิใหม่อ่ะก็เลยถือกำเนิดขึ้นนะฮะโดยมีสี่ตัวละครใหม่ นะฮะคุณผู้ชมคือเหมือนเป็นยุคใหม่ของอ่าสี่จักรพรรดิของคุณผู้ชมก็คือมีแชงคูดกับหนวดดำอันเนี้ยยังมีอยู่เหมือนเดิมแต่ตัวที่เพิ่มเข้ามาคือใครรู้ไหมคุณผู้ชมลูฟี่ลูฟี่นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่คุณผู้ชมลูฟี่เราก็ยังรู้ๆอยู่เออเพราะมันเป็นคน ล้มไคโดกับบิ๊กมัมได้แล้วมันก็เก่งมากใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ที่สำคัญคืออีกตัวหนึ่งก็คือ บากี้ บากี้ โผล่มาจากไหนไม่รู้แม่โผล่ โผล่มาจากไหนไม่รู้อะตอนแรกคุณผู้ชมอันนี้เล่าความฮานิดนึงนะคืออ่านนะ ตอนมันมีช่วงหนึ่งคุณผู้ชมที่อ่าน stream เกมนี้แหละแล้วทีนี้มีน้องมาบอกว่าพี่บากี้อ่ะแม่งเป็นสี่จักรพรรดิพี่รู้ยังเนี่ยกูก็แบบหา บากี้เนี่ยนะสี่จักรพรรดิฮัลโหลมันเป็นไปไม่ได้คือเราก็รู้ในว่าแบบบากี้อ่ะเป็นลูกรักลูกหวงของอาจารย์โอดะนะฮะอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมเพราะว่าอาจารย์แกเอ่อเป็นคนบอกเองด้วยซ้ำว่าแบบเออ ตัวบากี้อ่ะคือเขารักและแบบชอบตัวนี้ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้แม่งเอ้ยคุณผู้ชม ใครจะไปคิดวะใช่ไหมว่าแบบเฮ้ย บากี้ มึงจะมาเป็นสี่จักรพรรดิได้ งงไปเดเออขอตายหน่อยได้ไหมอยากอยากตายอ่ะเอาจริงอยากไปเล่นบากี้อ่ะแม่งเอ้ยโอเคนี่เราพูดถึงบากี้แต่เราเล่นซันจินี่คืออะไรฆ่าเร็วให้ฆ่าเลยเนี่ยให้ฆ่าเลย เออให้ฆ่าเลยเนี่ยอีกอีก
อีกกี่วิเองเนี่ยเดี๋ยวบาเกียไม่ได้ออกโรงเด้อเร็วๆรีบขัดใส่ข้าค่ะ โอเค
มาคุณผู้ชม <laughs> และนั่นก็คือเรื่องป่วนๆในวันพีชนะที่ได้พูดไปนะฮะโอเคเรามาเล่นตัวบากี้กันสามสิบวิสุดท้ายนะ <laughs> แม่งเอ้ยมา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 เอายังไงดีเอายังไงดีโอเคแป๊บนึงนะคุณผู้ชมเราจะส่งปืนใหญ่คู่นี้ไป อืออ้าวแม่งไม่โดนแม่งเอ้ย โอเคโอ้ ได้ได้ได้คุณผู้ชมเราต้องทำได้ มานี่บากี้ ไม่ใช่บากี้ขอโทษพูดผิดเฮ้ยคุณผู้ชมอย่างน้อยบากี้ก็ถ่วงเวลาได้นะเนี่ย <laughs> อ้ายโจมตีไม่โดนเลยแม่งเอ้ยหรือว่านี่ก็คือสาเหตุที่เขาไม่ค่อยเล่นบากี้กันช่วงนี้วะ โอเคคุณผู้ชมเนื่องจากเมื่อกี้บากี้แทบจะไม่ได้ออกโรงเลยนะฮะ <laughs> เรามาอ่าเล่นให้ดูก่อนเลยกันอันนี้คือท่าเดินของบากี้นะคุณผู้ชมมันไม่มีขาขามันหายนะบากี้เป็นผู้มีพลังของผลแยกส่วนนะคุณผู้ชม โอเคมา อันนี้คือ skill ที่หนึ่งของน้องนะฮะนี่ ปืนใหญ่คู่นะฮะปืนมือคู่ปืนอะไรไม่รู้แม่งแล้วก็ skill ที่สองนะฮะพุ่งชนเข้าไปเลยนี่ค่อนข้างโอเคนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นข้างล่างไปที่มันเป็นอันเนี้ยที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะสีแดงๆว่ะขอโทษนะฮะมึงตาบอดสีเลยแม่งเลยคือสีชมพูเนี่ยคุณผู้ชมคือมันเป็น skill passive ของตัวบากี้นะฮะบากี้เป็นตัวละครที่ถ้าเราโจมตีโดนศัตรู ตัวเราจะโจมตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชมแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมีฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นตัวละครที่โอเคมากๆแต่เมื่อกี้ทำไมกูเล่นไม่เก่งวะแม่งเลยช่างมันเถอะนะฮะ <laughs> โอเคแล้วก็เป็นสาย attacker ที่โจมตีแรงตัวหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมแต่ช่วงนี้เขาไม่ค่อยมาเล่นกันแล้วอาจจะมีตัวละครอื่นที่แบบชนะตัวนี้แล้วตัวนี้อาจจะแบบ เออไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครสนใจจริงๆแล้วตัวละครตัวนี้ก็มาสักพักหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมอย่างว่านะคุณผู้ชมเกมนี้ตัวละครที่มาก่อนนะฮะมักจะง่อยก่อนถ้าไม่ได้โดน buff นะฮะคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนี่คุณผู้ชมความสวยความงามนี้นะ